ว้าว ดูสิว่าคนเก่งคนนี้คือใคร เมื่อขอความช่วยเหลือจากใครสักคน แม้แต่คำว่าขอร้อง ได้โปรดรบกวนเจ้าแล้วนะ ก็พูดไม่เป็นอย่างนั้นหรือ ยินดีด้วยนะ เจ้าควรจะได้ชีวิตที่เจ้าต้องการนะ
เจ้าสร้างข้าขึ้นมา เจ้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับข้า แต่ข้าไม่เคยเข้าใจเจ้าเลย
ถ้าเธอไม่ชอบพระเอกที่กลั่นแกล้งเธอ งั้นฉันจะเปลี่ยนเป็นนิยายรักหวานๆ ให้มันสนุกจนถึงตอนจบเลยเป็นไง เขาจะรักข้าเพราะว่าเจ้าเป็นคนเขียน ไม่ใช่ว่าเขารักข้าจริงๆ ข้ารู้แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องโกหกเท่านั้น แล้วรักหวานๆแบบนี้จะมีความหมายหรือ งั้นเปลี่ยนเป็นนิยายแก้แค้น เขาคือศัตรูตัวฉกาจของเจ้า เจ้าแทงเขาวันละ108 ครั้ง แบบนั้นมันจะน่าตื่นเต้นมากเลยไม่ใช่เหรอ งั้นเธอก็ลองพิจารณาอย่างละเอียดดูอีกทีไหม ทำไมไม่ใช่ความรักก็เป็นการฆ่าล่ะ เจ้าไม่สามารถทำให้เป็นชีวิตปกติได้เหรอ แบบนั้นไม่ได้หรอกนะ สิ่งนี้จะไม่มีผลอะไร การอ่านนิยายเป็นเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากไม่มีเนื้อเรื่องขึ้นขึ้นลงลง มันก็จะเป็นเพียงบัญชีกระแสรายวันเท่านั้น แต่ว่าข้าก็ไม่มีเรื่องอื่นให้ทำแล้วนี่นา ทำไมถึงต้องมีแต่ความรักตลอดทั้งวันด้วย ฉันเข้าใจแล้ว เธอต้องการเรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกที่ไม่มีคู่ นี่ไม่เป็นปัญหาหรอกนะ ตอนนี้กำลังฮิตสุดๆเลย เธออยากสร้างโชคลาภหรือว่าเป็นข้าราชการระดับสูงล่ะ เออแล้วการพิชิตทุกทิศทางและขยายอาณาเขตล่ะ ไม่ อู่ซวง เป็นแม่ทัพหญิง มันเป็นเรื่องบังเอิญ ข้า ฮะ เป็นอะไรไปเหรอ เป็นอะไรไป มีคนรัก มีคนรัก ดูเหมือนจะไม่ได้นะ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายเกี่ยวกับความรัก ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นิยายก็จะไม่มีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าไม่มีนิยาย เธอก็จะหายไปด้วย ฉันคิดออกแล้ว คำถามในนิยาย ฉันจะต้องหาคำตอบในนิยายให้เจอ เจ้าไปแก้ไขเนื้อเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะ ฉันอยู่ในเรื่องนี้แล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครของฉันได้ และเจียงหลี่ชาง เพราะเขาสูญเสียความรักที่แลกมา เขาจึงกลายเป็นบ้า และกลายเป็นปีศาจไปแล้ว เจ้าถูกเขาฆ่าอย่างนั้นเหรอ เปล่าหรอกนะ ฉันและเขาตายพร้อมกัน และเขาก็ตายก่อนฉันด้วย เป็นการแลกเปลี่ยนแบบตัวต่อตัว ไม่ พวกเราไม่ได้สูญเสียอะไร ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงแค่เจียงหลี่ชางจะใช้ไม่ได้นะ ทุกอย่างจะยังคงเกิดขึ้นตามเนื้อเรื่องเดิม จากนั้นทุกอย่างก็จะพังทลายลง ฉันขอคิดก่อนนะ ฉันคิดก่อน
พระชายาบ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือ
พอได้แล้ว จากช่วงสุดท้ายในเรื่องของเจ้า ผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ได้สิ เปลี่ยนได้ จะต้องเปลี่ยนได้แน่ หากเธอยังสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของนิยายได้ แล้วทำไมปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไม่ได้ล่ะ ไม่มีปัญหาหรอกนะ เราต้องเชื่อในความรักและความกล้าหาญเสมอ เจ้าทำได้ยังไงนะ ที่พูดแบบนี้ โดยไม่มีจิตสำนึกอะไรเลย ความจริงแล้วฉันไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการทำแบบนี้หลายครั้งเลย ฉันพบรูปแบบที่น่าสนใจแล้ว และแค่ต้องการตรวจสอบมันอีกครั้ง เจ้ายังจะลองอีกอย่างนั้นหรือ ใช่ เจ้า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย หลังจากที่ข้าตาย ข้าควรไปที่ยมโลก พบกับท่านยมไม่ใช่หรือ หรือเป็นเพราะข้าได้ทำความดีมาตลอดชีวิต และสะสมความดีไว้ และมีหญิงสาวที่เป็นนางฟ้า ที่จะเข้ามาครอบงำร่างเก่าของข้า และกลายเป็นนางฟ้าหรือ ครั้งนี้เจ้าใช้เวลา 80 ปีในเรื่องนี้นะ รู้ไหม โง่จังเลย ไม่รู้ว่าโจจือมั่งกลายเป็นผีเสื้อ หรือว่าผีเสื้อกลายเป็นโจจือมั่ง ถึงแม้ว่าทุกครั้ง ฉันจะลืมสิ่งที่เจอในเรื่องราวนั้น แต่อารมณ์แบบนั้นก็เหมือนภูเขา มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ กดไว้ในใจ หนักขึ้นเรื่อยๆ เหนื่อยมากเลย ฟางอี้ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันพักแค่แป๊บเดียว ก็พอแล้ว แค่ต้องรวบรวมความคิดสักพัก แล้วรอให้ฉันคิดให้รอบคอบก่อน พอแล้ว ทุกอย่างไม่ได้มีความหมายอะไรแล้ว ความหมายอย่างนั้นเหรอ เจ้าเคยเข้าใจจริงๆหรือไม่ว่าสิ่งที่ตัวเจ้าเองต้องการนั้นคืออะไร ใช่ตอนจบที่สมบูรณ์แบบของเรื่อง หรือว่าเป็นชีวิตที่ตัวละครของเจ้าได้รับอิสระหรือไม่ หรือเพียงเพื่อตอบสนองตัวเจ้าเองเท่านั้น ฉันไม่รู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันต้องการน่ะคืออะไร ในชีวิตและความตาย ความรู้สึกที่พันธนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่า และการแสวงหาอย่างต่อเนื่องอย่างที่สุดนั้นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว แต่ฉันแค่ต้องการไปจากนิยายนี้ และโลกนี้ในนิยายก็จะหายไป คนที่เขียนและสร้างนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือฉัน ฉันเป็นผู้ที่กำลังประสบอยู่ในขณะนี้ และฉันก็เป็นผู้อ่านด้วย การมีอยู่ของฉันเป็นพื้นฐานสำหรับการมีอยู่ของโลกนี้ แต่คนที่อยู่ในนิยายเรื่องนี้มีความสุขและทุกข์เป็นของตัวเอง พวกเขามีการต่อสู้ดิ้นรนและความหวัง แม้ว่าข้าจะอยากให้พวกเขาจบลงอย่างมีความสุขก็ตาม แต่เรื่องราวที่น่าเศร้าก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมในที่สุด และฉันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ฉันไม่กล้าไปจากที่นี่ ฉันทำได้แค่พยายามใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องราวนี้ แต่ว่าฉันจะต้องไปแน่ ทั้งหมดจะจบลง เช่นเดียวกับการกลับชาติมาเกิดทุกครั้งในเรื่องราวนี้ ทั้งหมดก็จะหยุดอยู่ที่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวอันเลวร้ายในตอนท้าย ฉันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย เปลี่ยนอะไรไม่ได้สักอย่าง เฮ้ยทำยังไงดีนะ ฉันไปตรวจสอบที่บริษัทแล้วพบว่าคุณจ่ายเงินเดือนให้ผู้หญิงคนนั้นในนามของบริษัท คุณจ่ายผู้ช่วยธุรการเดือนละ60,000 หยวน เยี่ยมเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ฉันฟ้องคุณเรื่องการโอนทรัพย์สินใช่ไหม ทำไมล่ะ ก็เธอมีลูกชายให้ผมได้ มันไม่เหมาะเหรอที่ผมจะให้เงินเธอ ถ้าหากว่าเธอทำได้ เธอก็คลอดสักคนสิ เปลี่ยนตัวละครไม่ได้ เปลี่ยนเนื้อเรื่องไม่ได้ ตอนจบถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เฮียจือเซียน คุณพอได้แล้ว ลองคิดดูด้วยตัวคุณเอง เริ่มต้นจากฉันและคุณที่ยากจนและไร้ประโยชน์ พ่อแม่และญาติญาติของฉันที่บ้านไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ในตอนแรก ที่ฉันแต่งงานกับคุณ เพราะว่าฉันรักคุณ ตอนนั้นครอบครัวของคุณดูถูกผม แต่ผมก็ไม่ได้บังคับให้คุณแต่งงานกับผม มันเป็นการตัดสินใจของคุณเองทั้งนั้น นี่เป็นแค่นิยายรักนะ ทำไมถึงใกล้จะกลายเป็นเรื่องแปลกเกี่ยวกับกฎเกณฑ์แล้วล่ะ เฮ้ย นี่ฉันจะต้องเขียนยังไงกันแน่นะ ฉันเต็มใจอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันเต็มใจเองอย่างนั้นเหรอ <laughs> ใช่นี่ ฉันเต็มใจเอง ฉันตาบอดไปเอง ฉันมันโง่ ผมไม่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้น อย่าหาคนมาก่อกวนฝังแม่ของลูกชายผม คุณก็ยังคงเป็นภรรยาของผม ผมกินน้อยลง คุณก็ใส่น้อยลงเหมือนกัน คุณเห็นไหมว่าคุณเลี้ยงลูกสาวของคุณให้ไร้ประโยชน์ เธออยู่แต่บ้านทั้งวัน โดยไม่ออกไปข้างนอกเลยใช่หรือเปล่าล่ะ คิดออกแล้ว ในเมื่อฉีฟางยี่สามารถคุยกับฉันได้ สามารถเปลี่ยนเป็นคนจริงๆได้ ไม่แน่นะว่าเจียงหลี่ชางก็จะได้เหมือนกัน ฉันสามารถไปถามเขาได้นี่นา เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับปัญหาไปอีกมุมหนึ่ง ชีวิตก็จะรู้สึกสดใสร่าเริงขึ้นมาทันที คุณต้องการให้ฉันยอมรับนางสารเลวนั่นเหรอ ฉันจะไม่ยอมให้คุณมีมัน แม้ว่าฉันจะฆ่าคุณก็ตาม ไม่เงยเธอบ้าไปแล้วเหรอ วางมีดลงเดี๋ยวนี้นะ หรือไม่ พวกคุณก็หย่ากันเถอะนะ เสี่ยวหยือ ในนิยายของฉัน ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก และทางเลือกที่เจ็บปวด ถ้าเป็นเธอ เธอจะเลือกอะไรเหรอ เธอจะเป็นคนแบบไหน เธอจะใช้ชีวิตตามที่เธอต้องการได้หรือไม่ พระเอกของฉัน ฟางอี้ ฉันไม่มีบ้านแล้ว ฉันมีแค่เธอ และที่นี่ ขอบคุณคุณหมอมาก อาการของคุณเย่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การติดเชื้อดีขึ้น และขณะนี้ก็ค่อนข้างคงที่ แต่ก็ยากที่จะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เป็นปัญหาทางจิตมากกว่าครับ เธอทำตัวเหมือนไม่อยากตื่น จากนั้นทุกอย่างก็เหลือเพียงแค่เวลาเท่านั้น แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไร ความหวังก็ยิ่งริบหรี่ลงเท่านั้น การเห็นแม่ฆ่าพ่อของตัวเองด้วยตาของตัวเองนั้น คงเป็นเรื่องยากสำหรับคนปกติที่จะยอมรับได้
ทนายหวัง ถ้าหากว่าเธอไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วก็จะเป็นยังไงล่ะครับ
มันเกี่ยวข้องกับการแบ่งทรัพย์สินที่ซับซ้อนมาก แต่ตอนนี้คนที่ไม่อยากให้เธอตื่นขึ้นมา มีมากกว่าคนที่อยากให้เธอฟื้นขึ้นมานะ ฉันไม่สะดวกที่จะพูดมากเกินไป ฝากดูแลเธอให้ดีด้วยนะคะ จนถึงตอนนี้ เรื่องราวนี้ก็ถึงทางตันแล้ว ดังนั้นฉันคิดว่า ถ้าหากว่าฉันเข้าสู่เนื้อเรื่องไม่ได้ในฐานะของสือฟางยี่ แต่เป็นเย่เสี่ยวหยูคนที่เข้าไปในนิยาย ฉันจะหาโอกาสบอกเจียงหลี่ชาง ความจริงแล้ว เขาเป็นแค่คนที่อยู่ในนิยายเท่านั้น ในตอนที่เราพยายามนับไม่ถ้วน แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ งั้นก็เปลี่ยนมุมมองและปล่อยให้เจียงหลี่ชางเจาะลึกเรื่องราวนี้ เธอคิดว่า จะมีโอกาสพลิกใหม่หรือเปล่า ฮะ แต่ว่าข้าเหนื่อยกับมันแล้วล่ะนะ ต่อให้กลายเป็นคนจริงๆ แล้วยังไงล่ะ ก็เหมือนกับเจ้าก็ไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้อยู่ดี
ข้าคิดว่าข้าออกไปจากเรื่องราวของเจ้าได้แล้ว ที่แท้ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในความคิดของเจ้า ข้าคิดว่าการตื่นขึ้นของข้าเป็นเพราะตัวข้าเอง แต่ข้าไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่เจ้ามอบให้ข้า เก่งมากเลยนี่ แม่นาง